ต้อนรับตอนที่ เจ็ดสิบ ของ Risk Matter Podcast นะครับ วันนี้มาในบรรยากาศแบบสบายๆ แล้วก็วันนี้ผมใช้เป็นไมโครโฟนแบบหูฟังนะครับ ก็ลองเทสเสียงแล้วเสียงก็คุณภาพดีใช้ได้นะครับ วันนี้อยากจะเอามาแชร์เรื่องหนึ่งที่ผมอ่านแล้วผมแบบตะลึงมากเลยก็คือมันมีหนังสือเล่มหนึ่งก็คือเล่มนี้ เปลี่ยนเลนเป็นเศรษฐีของ เอ็ม เจ DeMarco เอ็ม เจ DeMarco เนี่ยเขามีคอนเซปต์ว่าถ้างานประจำมันทำให้เรารวยได้ หรือว่าการเก็บเงิน สามสิบสี่สิบ ปี อะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เราแบบมีความสุขแล้วเราต้องไปรวยอีกทีอายุ หกสิบห้า อะไรเงี้ยมันมันอาจจะดีก็ได้แต่ว่าสำหรับเขามันไม่ดีอะไรเงี้ยเขาก็มีแนวทางอื่นๆที่แนะนำว่าจริงๆแล้วเรารวยภายในปีหรือสองปีหรืออะไรก็ได้เขาให้นิยามโปรเจกต์หรือว่าคอนเซปต์เนี่ยเขาเรียกว่า fast lane ก็คือเลนที่เป็นแบบมีเลนที่เป็นถนนคนเดินทางทางเท้า มีเลนที่แบบเลนช้า แล้วก็มีเลนที่เป็นเลนด่วน ก็คือเลนด่วนพวกนี้ก็สามารถแบบทำเงินได้รวดเร็ว แล้วก็ไม่ต้องไปยึดติดแบบเรื่องเวลาจะต้องทำงานเวลาละใช้เวลาวันละแปดชั่วโมงเพื่อทำงานให้ได้เท่านี้เท่านี้อะไรเงี้ยเขาเขาไม่ได้เขาไม่ได้ imply ในมุมนั้น เขา imply ในมุมที่ว่าเราสร้างอะไรขึ้นมาบางอย่าง แล้วเราก็ทำให้มันหาเงินได้ แล้วเราอาจจะขายมัน หรือว่าอะไรแบบเนี้ยที่เป็นคอนเซปต์ในการในการหาเงินแบบอื่นที่ไม่ได้อ้างอิงกับเวลา เพราะผมเล่มเนี้ยเล่มเนี้ยอ่าประมาณสักสี่ห้าร้อยหน้านะ ความหนาประมาณสี่ห้าร้อยหน้า ผมไปยืนอ่านที่ร้านหนังสือครั้งแรกผมรู้สึกสะอึกบ่อยๆ ไม่ใช่สะอึกแบบหิวน้ำนะ แบบต้องทานน้ำไม่ใช่ สะอึกในที่นี้หมายความว่าผมอ่านไปแล้วแบบประโยคแรกก็บอกว่า คุณหรือเปล่าที่กำลังทำงานหนักอดออม สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไปลงทุนในหุ้น แล้วก็หวังว่ามันจะมีกำไรสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ และอีก สี่สิบ ปี ถ้าโชคดีหน่อยคุณอายุ หกสิบ คุณก็อาจจะรวย แต่ว่ารวยอยู่บนอาจจะอยู่บนวีลแชร์แล้วอะไรเงี้ย ผมอ่านไปแล้วผมแบบสะอึกทุกครั้ง แล้วก็มีนิยามอื่นๆ การทำงานแบบใช้เวลาน้อยลง หรือทฤษฎีหลายๆอย่าง อันนี้เป็นกองหนังสือผมเอง อันนี้เป็นกองหนังสือผม คือผมมีหนังสือแบบอยู่ชุดหนึ่งที่พูดเรื่องเดียวกันหมดเลย ก็คือเราทำงานให้หนัก เราทำงานให้ฉลาด เราทำงานให้มากกว่าคนอื่น เราขยัน เราหาเงินให้ได้อะไรเงี้ย แต่แบบเล่มเนี้ยแบบอ่านไปแล้วก็สะอึกไปว่า เออ มัน มันไม่ใช่วิธีเดียวที่ ที่ ที่หาเงินได้แบบนั้น มันมีวิธีอื่นมากมายในโลกนี้อะไรเงี้ย ซึ่งผมก็ตกผลึกอย่างหนึ่ง ผมอ่านมาประมาณสามวันแล้ว ก็ตกผลึกอย่างหนึ่งว่า โอเค ถ้ามันมีวิธีการใหม่ที่ให้ผลลัพธ์แบบใหม่กับเราเนี่ย มันก็ดีไม่ใช่เหรอที่เราจะลองไปทำดู เราจะลองกระโดดเข้าไปเล่นกับมัน ลองกระโดดเข้าไป ท้าทายมันว่าเฮ้ย บางทีเราคิดว่าเราทำไม่ได้กับเรื่องพวกนี้มันแบบ ยากมันอะไรเงี้ย จริงๆถ้าเราไม่ทำมันก็เสี่ยงอยู่ดีนะเออถ้าเหมือนกับการที่เราเริ่มทำธุรกิจใช่ไหมเราก็คิดว่า ถ้าเริ่มทำธุรกิจเนี่ยมันต้องเสี่ยงแน่เลยแบบเดี๋ยวลงไปลงทุนแล้วจะขาดทุน ไปลงทุนแล้วขายของแล้วจะไม่มีคนซื้อหรือว่าไปทำอาชีพใหม่ๆแล้วจะ ไม่ประสบความสำเร็จเพราะว่าเราไม่มีพื้นฐานมาเราก็อาจจะมีมุมมองนั้นใช่ไหม แต่ความจริงถ้าเราไม่ทำอะไรเลย เราทำงานประจำไปเรื่อยแล้วโอเคเราอาจจะมีเงินใช้ ต่อเดือนรายเดือนอะไรเงี้ยแต่ว่า แน่นอนว่าเราทำมามันก็เพื่อมาเอามาจ่ายค่าใช้จ่ายในแต่ละวันซึ่งวันไหนอะที่เราจะรวย ใช่ไหมคำถามของ เอ็ม เจ ก็คือถ้าถ้าเราทำแบบนี้ต่อไปเมื่อไหร่เราเราจะ เราจะสามารถสร้างเงินได้ แล้วถ้าเรารู้อะไรบางอย่างเช่นรู้ว่าคนที่ทำเงินได้แบบมหาศาลเงี้ยก็ทำอะไรไม่ได้ต่างจากเราเลย ไม่ได้ต่างจากเราเลยแต่แค่รู้มากกว่าเราเล็กน้อยรู้สมการ อะไรเพิ่มขึ้นมารู้วิธีการคำนวณแบบคณิตศาสตร์เพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยแค่บวกลบคูณหาร รู้เพิ่มจากเราเพียงเล็กน้อยแล้วก็สามารถทำเงินได้แบบมากกว่าเรา เป็นหมื่นเท่าเป็นหมื่นเท่าเพราะว่าเราทำงาน ผมทำงานใช่ไหมแล้วสิ้นเดือนมาบริษัทก็จ่ายเงินผม ถ้าปีหน้าผมอยากจะได้เงินเพิ่ม เราจะต้องทำไง เราจะต้องย้ายงานเราจะต้องขอเงินเดือนเพิ่มเราจะต้องขอทำงานหนักเพิ่มเราจะต้องขอทำงานมากขึ้นหรือเราต้อง รับงานเพิ่มหรืออะไรก็แล้วอะไรเงี้ยแต่ถ้าแบบ ในในหนังสือเล่มนี้มันก็จะมีวิธี แนวคิดไม่ใช่วิธีมันมีแนวคิดที่แนะนำว่า เรามีวิธีอื่นนะที่จะหาเงินได้แบบ แบบที่เราสามารถขึ้นเงินให้ตัวเองก็ได้ขึ้นเงินให้ตัวเองก็ได้ แล้วก็เป็นการแบบทำลายเขาเรียกว่าทฤษฎีอื่นๆที่ที่เราเคยได้ยินมาหลายๆอย่างเช่นทฤษฎีกฎ เอ่ออะไรนะพลังแรงดึงดูดอะไรเงี้ยถ้าแบบถ้าเราเชื่อว่าสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นเราจินตนาการภาพเห็นในหัวแล้วมันจะเกิดขึ้นกับเราจริง เอ็ม เจ บอกว่าอืมผมผมไม่ค่อยผมไม่ค่อยศรัทธาในในในวิธีนี้พวกนี้เท่าไหร่ในกฎพวกนี้เท่าไหร่เพราะว่า ถ้าคิดแบบ ทั่วไปเลยนะแบบที่ไม่ต้องมีความรู้อะไรมากถ้าสมมุติเราพูดเรื่องกฎ กฎแปลว่าถ้าเกิดพูดถึงกฎแรงโน้มถ่วง เราโยนลูกบอลลงมาจากชั้นห้า แล้วมันจะตกลงพื้น แล้วถ้าเราโยนลงมา หนึ่งพัน ครั้งมันก็จะตกลงพื้นทุกครั้ง อันนี้คือกฎ แต่ถ้า กฎแรงดึงดูดว่าเอ้ยถ้าเกิดเราเป็นคนคิดบวกแล้วเราจะได้สิ่งนี้เรื่องดีเรื่องอะไรเงี้ย ก็ มันไม่เสมอไปไงมันไม่เสมอไป บางครั้งเราคิดดีเรื่องอื่นๆอาจจะเข้ามาอะไรเงี้ยคือตัวแปรมันแบบผันเปลี่ยนไปหมด ที่ได้จริงๆจากเล่มนี้เลยนะแล้วที่อยากจะเอามาเล่าแล้วก็มาแชร์แล้วก็มาสรุปให้ฟังเนี่ยคือว่า ถ้ามันมีวิธีใหม่ๆมีเรื่องราวอะไรใหม่ๆที่เข้ามากระทบเราเข้ามาแบบ อ่าอยากให้เรา ลองเรียนรู้ดูเนี่ยผมว่ามันก็เป็นโอกาสดีนะ ที่เราจะได้ลองเปิดหัว เขาเรียกว่าเปิด เปิดกะโหลก ต่อ เอ่อรับสิ่งใหม่ๆถ้าเรายังทำแบบเรื่องเดิมๆเราทำแบบเรื่องเดิมๆผมว่า ก็ไม่พ้นอ่ะก็ไม่พ้นว่าเราก็จะได้แบบเดิมถ้าเราโชคดีเราอาจจะไปถึงจุดที่เราสำเร็จอะไรเงี้ยซึ่ง เอ็ม เจ อธิบายไว้ผมว่าค่อนข้างเคลียร์ แต่เล่มนี้เป็นเล่มที่สองที่ผมอ่านของ เอ็ม เจ DeMarco มันมีอีกเล่มหนึ่งแต่ว่ายังไม่ได้ซื้อมาอันนี้ไปยืนอ่านที่ร้านหนังสือ ไปยืนอ่านที่ร้านหนังสือเลย เล่มนั้นก็แพงอยู่เล่มนี้เล่มนี้ ได้มาวันก่อนประมาณสามร้อยกว่าบาทสามร้อยเจ็ดสิบประมาณนี้ลดลดส่วนลดจาก สมาชิกแล้ว ราคาเต็มประมาณสี่ร้อยมั้ง แล้วก็อีกเล่มหนึ่งประมาณห้าร้อยกว่าบาทหกร้อย ก็เดี๋ยวอ่านเล่มนี้เสร็จให้มันเข้าเนื้อก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเล่มนั้นค่อยไปซื้อ มาอ่านเพิ่มคอนเซปต์ง่ายๆคอนเซปต์ของเล่มนี้ไม่ไม่ยากเลยคือถ้าเรารวยเราอย่าไปคิดว่าคนที่ไม่รวยเขาทำแล้วมันรวย คอนเซปต์เล่มนี้ง่ายมากเลยถ้าผมไม่รวยผมไปบอกคุณว่าทำยังไงถึงจะรวยคุณจะเชื่อผมไหม คุณต้องไม่เชื่อคุณห้ามเชื่อแล้วแน่นอนว่าถ้าคนที่ มีเงิน ถ้าคนที่มีเงินสมมติอาจารย์เฉลิมชัยมีเงิน อาจารย์เฉลิมชัยเป็นคนชอบวาดรูปเป็นนักวาดรูปถ้าอาจารย์เฉลิมชัยอาจารย์เฉลิมชัยพูดเรื่อง ศิลปะอันนี้น่าเชื่อถือว่าเขามี เขามีความมั่งคั่งได้การสร้างเงินได้จากศิลปะที่อาจารย์ทำมาใช่ไหมแต่ถ้าอาจารย์พูดเรื่องการขายประกันรวยทำยังไง รวยยังไงจากการเก็บออมรวยยังไงจากการลงทุนอะไรเงี้ยอันนั้นก็คือ เราเห็นอยู่แล้วอ่ะเราเห็นชัดเจนอยู่แล้วว่าอาจารย์เฉลิมชัย ทำเรื่องอะไร เราเห็นอยู่แล้วว่าอาจารย์เฉลิมชัยทำเรื่องอะไรแต่ เราไม่เห็นว่า เรื่องที่เขาพูดกับเรื่องที่เขาทำมันเป็นเรื่องเดียวกันหรือเปล่าแน่นอน ในชีวิตจริงเรามันก็จะมีเคสประมาณนี้เคสสองเคสเช่นหนึ่งคือผมไม่ได้สุขภาพดีผมไม่ได้แข็งแรงผมไม่ได้มี six pack ใช่ไหม แล้วผมไป บอกคุณว่าเฮ้ยคุณเชื่อผมทำแบบนี้คุณจะมี six pack ร้อยทั้งร้อยไม่มีคนเชื่อใช่ไหมอาจจะมีคนเชื่อบ้างเป็นเพื่อนกันเป็นนั่นเป็นนี่ แต่ว่าคือภาพมันก็สะท้อนอยู่แล้วว่าเราไม่มีถ้าคุณอยากแข็งแรงคุณก็ต้องเชื่อคนที่แบบอย่างน้อย ก็มีสุขภาพที่แบบแข็งแรงอะไรเงี้ยเราก็เห็นเขาออกกำลังกายแล้วเห็นเขาทำงานอะไรบางอย่างเห็นเขา อยู่บนขั้นตอนอะไรบางอย่าง แต่ถ้าผมบอกว่าเฮ้ย ทำแบบนี้แล้วจะรวยใช่ไหม ทำแบบนี้แล้วจะมีเงินทำแบบนี้แล้วจะ มีความสุขทำแบบนี้แล้วจะอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเราไม่เห็นเลยว่าระหว่างทางผมทำอะไร เช่นทำแบบนี้จะรวย รวยของผมคือสมมติ มีเงิน หนึ่งล้านบาทสมมตินะ แล้วคุณก็ไม่รู้เลยว่าผมทำอะไรแต่ละวัน แต่ว่าผมบอกคุณว่าทำแบบทำแบบนี้แล้วคุณจะ เอ่อสามารถมีเงินหนึ่งล้านบาทได้ด้วยการ เก็บของเก่าในบ้านไปขาย คุณดูสิห้องผมมีของเก่ามากมาย ผมก็เอาออกมาขาย แล้วผมก็สามารถสร้างเงินได้อะไรเงี้ย ของที่แบบเก่าๆแล้วมันก็มีราคาใช่ไหม หนังสือพระ ของสะสมอะไรก็แล้วแต่เอาออกมาขายแล้วมันก็มีราคา แต่ภาพคุณก็เห็นคล้ายๆกับว่าคล้ายๆกับว่าเป็นไปตามนั้น เพราะคุณก็เห็นว่ายกตัวอย่างว่าคุณเห็นว่าผมมีเงินเท่านี้ในบัญชี แล้วผมก็พูดอะไร คุณก็เชื่อไปหมดเลย คุณก็เชื่อไปหมดเลย อันนั้นแหละคือสิ่งที่วงการโค้ชทำกัน แล้ว เอ็ม เจ DeMarco ก็ confirm ว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นมานานมากแล้ว แล้วเราก็ยินดีที่จะเชื่อเรื่องพวกนี้ เพราะมันง่าย เพราะว่ามันง่าย มันง่ายที่จะเชื่อว่า เอ้ย ดูสิ ไอ้คนนี้มันบ้านมันมีตังค์นะ มันขับรถเบนซ์ มันมีเงินใช้หรูหรา ตอนเย็นมันไปกินข้าวนั่นนี่ อะไรเงี้ย โทรศัพท์รุ่นใหม่ นาฬิกา เสื้อผ้าแต่งตัวดี แล้วมันบอกเราว่า เอาไปแทงสนุกทุกวันสิ จะรวย หรือว่าออกไปคุยกับคน ออกไปสวัสดีคน ก็เดี๋ยวก็รวย อะไรเงี้ย แบบทำความดี หรือเป็นพระ เป็นพระ แล้วก็บอกให้เราบริจาคเงิน บอกให้เราทำบุญ แล้วก็ชีวิตก็จะได้ มั่งคั่งขึ้นมา อะไรเงี้ย คือ มันง่าย มันง่ายที่จะเชื่อ เพราะ แล้ว แล้วก็มีคนแบบเนี้ยเกิดขึ้นมาในวงการ กูรูเนี่ยเยอะเลยว่า เฮ้ย ออกมาให้ความรู้ ออกมานั่นนี่นู่น ไม่ว่าคุณจะคิดว่า ความรวยเป็นเรื่องเร็วหรือเรื่องช้าเนี่ย เรื่อง เรื่องที่เป็นได้สำเร็จได้อย่างรวดเร็วหรือว่าอย่างช้าๆเนี่ย ก็มีทุกแนวคิดออกมา support คุณตรงนั้นอยู่แล้ว ก็มีทุกแนวคิดเลยที่จะออกมา support ตรงนั้น เพราะฉะนั้น เอ็ม เจ DeMarco บอกว่าวิธีที่มันง่ายกว่า มันแน่นอนว่าคนจะเชื่อได้เร็วกว่า เพราะว่าก็มันง่ายนี่ใช่ไหม แต่ เอ็ม เจ DeMarco บอกว่า ถ้าคุณไปเชื่อทฤษฎีพวกนั้นน่ะ คุณกำลังอยู่บนเรื่องราวที่มันควบคุณควบคุมได้ไม่ทั้งหมด ถ้าคุณไปทำงาน อ่ะ อย่างผมไปทำงาน ผมเงินเดือน สองหมื่น บาทสมมติ ผมไม่สามารถควบคุมหัวหน้างานได้นะว่าห้ามไล่ผมออกตลอด สามสิบ ปี ผมควบคุมไม่ได้ ผมควบคุมบริษัทไม่ได้ ผมควบคุมหัวหน้าไม่ได้ว่าต้องให้เงินเดือนผมเพิ่มขึ้นนะ สิบเปอร์เซ็นต์ ผม ผมควบคุมไม่ได้ อย่างมากก็ สามเปอร์เซ็นต์ หรือ ไม่มีหรือเพิ่ม สองพัน บาท หรือเพิ่ม หนึ่งพัน บาท หรือเพิ่มกี่บาทก็ว่าไปต่อ สอง ปีต่อ ห้า ปีอะไรเงี้ย ทีนี้ เอ็ม เจ DeMarco บอกว่าถ้าเราอยู่บนธุรกิจ หรือไม่ต้องธุรกิจ คำว่าธุรกิจจะเข้าใจยาก อยู่บนอะไรก็ได้ที่เราควบคุมได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แปลว่าเราไม่รับอะไรจากใครเลย เราเป็นคนแบบผู้ผลิต เราเป็นผู้ผลิต เราก็ส่งออกไป เช่น เราเปิดร้านขายของ เราเปิดร้านขายของที่วัตถุดิบเราสร้างขึ้นมาเอง แล้วเราก็กำหนดราคาเอง แล้วเราก็ขายเอง ตรงนี้เราจะควบคุมได้ทั้งหมดเลย สมมุติว่าเราขายผักต้นละสิบบาท ขายผักต้นละสิบบาท แล้วเราเอาไปขายหนึ่งวัน วันละห้าสิบต้น ก็ห้าร้อยบาทใช่ไหม แล้วอยู่ๆเราบอกว่า เราอยากจะเพิ่มเงินเดือนให้ตัวเอง เราก็เลยต้องไปหาลูกค้าเพิ่ม ไปดีลลูกค้าเพิ่ม พอไปดีลลูกค้าเพิ่มจากขายวันละห้าสิบต้น เราอาจจะขายเป็นวันละหนึ่งร้อยต้น หรือว่าวันละแปดสิบต้น หรือวันละหนึ่งร้อยต้น วันหนึ่งร้อยต้น ต้นละห้าสิบบาทก็ ต้นละสิบบาท ก็กลายเป็นจากห้าร้อยเป็น หนึ่งพัน บาทต่อวัน ใช่ไหม หรือถ้าหาลูกค้าเพิ่มไม่ได้แล้ว ก็ได้แค่ห้าสิบต้น ขายได้วันละห้าสิบต้น ต้นละสิบบาท ถ้าเราอยากหารายได้เพิ่ม เราก็เพิ่มต้นทุน ที่เราจะขายเพิ่มคุณภาพของที่เราจะขายจากสิบบาทเป็นสิบเอ็ดบาท แต่ที่เคยเคยขายได้ห้าร้อยก็ขายได้ห้าร้อยห้าสิบต่อวัน หนึ่งเดือนก็เพิ่มขึ้นมา อ่า หนึ่งพันห้าร้อยบาท ใช่ไหม ห้าสิบคูณสามสิบ ก็เพิ่มขึ้นมา หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อเดือน ปีหนึ่งก็เท่าไหร่ก็คูณไป อันนี้คือวิธีการที่เราควบคุมตัวเองทั้งหมด ควบคุม ควบคุมทั้งหมดจากตัวเอง คือเป็นวิธีที่ เอ็ม เจ DeMarco บอกว่าถ้าเกิดเราจะเป็นเดินทางเป็นเศรษฐีอะที่อยู่บนแบบบนเส้นทางที่ถูกต้องอะเราควรจะอยู่บนเส้นทางนี้ ควรอยู่บนเส้นทางนี้ไม่ใช่เส้นทางที่เรารับจากคนอื่น แล้วก็ภาวนาว่ามันควรจะ ลงทุนแล้วได้กำไรเป็นแบบนี้ หรือว่าเอาเงินไปฝาก แล้วก็คาดว่าเศรษฐกิจจะดีแล้วก็จะเติบโตแบบนี้ หรือไปซื้อหุ้น แล้วก็หวังว่าหวังว่าหุ้นจะเติบโตเราควบคุมอะไรไม่ได้เลยที่พูดมาทั้งหมด เราควบคุมอะไรไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นทฤษฎีของ เอ็ม เจ DeMarco เนี่ย มันเป็นเรื่องหนึ่งที่ผมอยากเอาหยิบมาพูด ไม่ใช่ตัวทฤษฎีเอง แต่หมายความว่าถ้าเมื่อไหร่เราเจอเรื่องราวอะไรใหม่ๆ เราเจอเรื่องราวอะไรใหม่ๆ ผมว่ามัน มัน appreciate to to acceptable นะ ว่าเราเนี่ย เอาเถอะ มัน มันอาจจะดูฝืนฟังดูฝืนๆนะ ฟังดูฝืนๆ แต่ว่าถ้าเกิดมันทำได้จริงเนี่ย ถ้าเกิดมันทำได้จริง มันใช้เวลารวดเร็วกว่ามาก แล้วมันฟังดูมีเหตุผลมาก แล้วมัน reusable ด้วย มันทำซ้ำได้ด้วย อะไรเงี้ย ควรจะเปิดใจแล้วก็ลองรับฟังมัน ลองรับฟังมัน อย่า ความสบายหรือไม่สบายในการทำเนี่ย ผมว่าเอาไว้ที่หลังเลย เรื่องแบบ เฮ้ย ถ้าทำแล้วจะลำบาก ยังไงคนเรา ถ้าไม่ลำบากวันนี้ วันหน้าก็ต้องลำบากอยู่ดี ตอนที่ถ้าเราแก่เราไม่มีงานทำแล้ว เราหาเงินไม่ได้ ยังไงวันนั้นเราก็ต้องลำบาก ถ้าเราไม่ได้คิดเผื่อไปนะ แต่ว่า เอ็ม เจ บอกว่า คนที่ทำเงินได้ในปริมาณมากๆเนี่ย เขาทำใช้เวลาเพียงแค่ช่วงเดียวเท่านั้นนะ ช่วงเดียวเท่านั้น และหลังจากนั้นเขาก็ สามารถให้มันสปินเงินออกมาได้ ให้มันปั่นเงินออกมา แล้วคุณจะกินใช้จ่าย ลืมเรื่องแบบ ออม สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน แล้วไปลงทุนแล้วอะไรเงี้ย ลืมไปเลย ผมว่าแนวคิดนี้น่าสนใจหนึ่งคือมันทำให้ผมกระตุ้นความเชื่อตัวเองว่าถ้าเราเจอเรื่องใหม่ๆที่มันน่าจะดีกว่าที่มันคิดว่าดีกว่าความคิดที่เรามีอยู่ตอนนี้ที่เรา เคยมีประสบการณ์มันดีกว่าเรื่องพวกนั้นน่ะเราจะเปิดใจไหมแล้วผมรู้สึกว่าผมทำใจเปิดใจยอมรับมันไม่ได้สองวัน พอวันที่สามผมมาอ่านอีกผมก็อ่านเหมือนเดิม อ่านให้มันแบบซึมเข้าไปเลย วันที่สามเราก็เริ่มเปิดใจว่าเฮ้ยโอเค มันควรจะ มันควรจะ เอามาลองทำนะมันควรจะเอามาลองทำเพราะว่า ถ้าเราอ่านแล้วเราไม่ได้เชื่ออะไรเงี้ย มันก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงใช่ไหมแต่ถ้าเราอ่านแล้วเราเชื่อแล้วเราเอามาลองทำเนี่ยแล้วเราทำมันต่อเนื่องนะ มันต้องมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างมันต้องมีมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างและอันนี้มันเป็นระดับความคิดระดับระดับ mindset เลยว่า ถ้าหาเงินแบบเนี้ยก็จะได้เงินแบบนี้ถ้าหาเงินแบบนี้ก็ได้เงินแบบนี้อันนี้คือหนึ่งเลยที่ผมเชื่อแน่ๆว่าก็ผมเห็นอยู่ว่ามันเป็นแบบนั้นในตลาดตอนนี้ก็มีคนเยอะแยะออกมา กระตุ้นการขายหรือว่าวงการโฆษณาผมก็สนใจอยู่แล้วว่ามันกำลังหลอกเราอยู่ตลอดเวลาผมก็คิดแบบนั้นอยู่และ เอ็ม เจ ก็มาพูดว่า คุณดูสิว่าคุณอยากจะซื้อบ้านเพราะว่าคุณคิดว่าบ้านคือความมั่นคงของตัวเองธนาคารก็บอกคุณแบบนั้นเพราะว่าธนาคารถ้าเกิดคุณซื้อบ้านไปธนาคารเขาก็ได้กินดอกเขาก็ต้องบอกคุณแบบนั้นอยู่แล้ว อะไรเงี้ยซึ่งผมว่ามันจริงมากหนึ่งคือ มันทำให้เราแบบเปิดใจ ถ้าเจอเรื่องใหม่ถ้าเจอเรื่องใหม่ๆแบบผมก็ท้าทายตัวเองว่าผมเปิดใจไหมโอเคผมเปิดใจผมยอมผมยอมแล้วว่าสิ่งที่ผมรู้ไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุดณนาทีนี้โอเคมีเรื่องใหม่กว่านั้นมีเรื่องที่รวดเร็วกว่านั้นมีเรื่องที่ ที่ดีกว่าเดิมผมน่าจะเอามาลองทำสองคือเราก็ฝึกฝนในในแนวทางที่เราเคยทำมาและ สิ่งใหม่เนี่ยควบคู่กันไปและทำสิ่งใหม่อย่างรวดเร็วทำสิ่งใหม่อย่างรวดเร็วผมว่านี้น่าจะเป็นคีย์เลย ตอนนี้มีไอเดียอะไร บางอย่างที่ผมกำลัง รวบรวมแล้วก็พยายามจะทำแบบที่ เอ็ม เจ แนะนำ ผมคิดว่าไม่นานมันก็น่าจะเห็นผลว่ามันทำได้จริงหรือไม่จริงหรือเราติดตรงไหนอะไรเงี้ยครับก็อาจจะเอามารีวิวกันอีกทีนึง แต่ถ้าเกิดใครสนใจเรื่องวิธีการเป็นเศรษฐีอย่างรวดเร็วเนี่ยผมว่าเล่มนี้เลย นะ Fast Lane เป็นเศรษฐีถ้าเกิดมีโอกาสก็เดี๋ยวจะสรุปบทอื่นๆ หรือว่าหนังสือทำนองเนี้ยที่มันแบบผ่าความคิดเรามาที่มันกระตุ้นความคิดเราแบบเฮ้ยอยู่ๆเราผมกลายเป็นคนโง่ผมอ่านหนังสือเล่มนี้ผมอุทานว่าเชี่ย เป็นอย่างนี้จริงเหรอวะอะไรเงี้ยบ่อยมากตลอดทั้งเล่มตลอดทั้งเล่มแล้วผมแบบโอ้ทนไม่ไหวแล้วผมต้องเอามารีวิวอะไรเงี้ย โอเคครับก็ถ้าเกิด ใครเจอเรื่องประสบการณ์อะไรใหม่ๆผมว่ามันเป็นเรื่องดีที่เราจะยอมรับแล้วก็เรียนรู้จากมันนะครับ ด้วยรักนะครับสวัสดีครับ